tuatob ตัวอ้ายอะไรเนี่ยฮะคุณลุงตัว
หมวกไงตกใจอะไร
เดี๋ยว tuatob วันนี้มีอะไรจะมาตอบให้ผมฟังฮะคุณลุงฮะ
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของลุงคุณลุงเย็บเองกับมือทำเองกับมือ
ครับ
มันคือหมวกนักรบ ของอัศวินดอนกิโคเต้
จากเรื่อง
ข้าชื่อดอนกิโคเต้เป็นลิเกร่วมสมัย ที่ดัดแปลงมาจากบทละครเรื่อง Man of La Mancha
อ๋อ
วรรณกรรมของสเปน สเปน
อ่ะคุณลุงไหนหันซ้ายหันขวาตัวหมวกให้ดูหน่อยสิ
นี่
นี่
ซึ่งปกติแล้วเวลาเราแต่งลิเกใช่ไหมเราจะคาดหน้าคือมีเพชรแถบๆบนหน้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นภาพธรรมดาละนี่ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันดูเก๋พิเศษใส่ไข่อะเราก็แบบว่าให้ใส่หมวกนักรบดีกว่าแต่จะเป็นนักรบทั่วไปธรรมดาก็ดูไม่ใช่ลิเกเพราะลิเกจะต้องมี
อืม อืม เพชร
เพชรเราก็เลยเอาเพชรยัดไปบนหมวกอันนี้ก็เลยออกมาเป็น
อ่ะ
อย่างนี้ดังกล่าวไปดูรูปเต็มของชุดนี้เท่มาก
และนอกจากไปดูรูปเต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายให้ไปดูด้วยว่าบรรยากาศของการแสดงในครั้งนั้นเป็นอย่างไรบ้างอ่ะไปดูกันเลยจ้า
ไม่มีจริง โน่น
อยู่ไหน
โน่น
ไหน
นางนวลบินทวนสายลม
ทางโทนอะไรคะ ท่านเรียกว่ารถไฟฟ้าคะ
บินลับ กับฟ้า มุ่งหา
ฝันว่าฝันคออะไรกันนะ
แรงแรงลมตา เจ้าพาพัน
เอาเลยค่ะ อยากฝ่าก็ฝ่าเลย
พุ่งนั้น บุญ ชีวิต วาย
ตายเหรอตายได้ยังไงหรอ
แม้ไม่พบ อะไร ที่วาย ไม่บินย้อนวอนฟ้า ศรัทธาสลาย จะกลาง โลก ไป เพราะนิยามความหมาย คือได้บิน
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วคิดยังไงแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องทาง channel ของอนัตตาด้วยนะจ๊ะ